มาพร้อมกันหมด
คงจะมาพร้อมกับนี้
อยากจะพูดภาษาภาคอีสานนี่ฟังมันงงคนไกลตาแตกนะ ความเป็นจริงอยากจะฝึกให้รู้ภาษานี่ดีเหมือนกันภาษาภาคอีสานเพราะเรากันมาบ่อยๆ
ก็พอฟังได้แต่ว่าถ้าอีสานแท้ๆก็ไม่ไหวครับผม
ไม่ค่อยเอาใจใส่เลยมั้งนี่เนาะ มันจะมาอยู่กับพวกเจ๊กไม่รู้ภาษาเจ๊กเลยเกิดด้วยกันกับเจ๊กไม่รู้ภาษาคือไม่เอาใจใส่นะ ทางภาคกลางมาหาภาคอีสานก็เหมือนกันได้ยินบ่อยได้ไม่เอาใจใส่เนาะ
ครับ ก็มาเพียงแค่วันสองวันกลับไปไม่ได้พูดใครใช่ใครครับ
จะไป วัฒนาชาติเดี๋ยวนี้
ครับผม
ประกันตั้งใจฟังธรรมซะ ทุกๆคน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังธัมมังสังฆังนะมัสสามิ อิโตปรังสักจังธัมโมโสตโพติ เอาประกันตั้งใจฟังโอวาท ซึ่ง พวกคณะแสวงบุญ ทั้งหลาย ที่มาวัดป่าพงนี้ก็หลายรอบแล้ว แต่ว่า ไอ้คนที่เคยมาแล้วก็มี ที่ยังไม่เคยมาก็มีวันนี้ก็คงเป็นเช่นนั้นเหมือนกัน การทัศนศึกษาหรือทัศนาจร การทัศนาจรการทัศนศึกษา อันนี้ชื่อว่าเราสร้างให้มันเกิดประโยชน์ตนประโยชน์คนอื่น สมัยก่อนชาวกรุงกับภาคอีสานนี้ ไม่มีหวังที่จะพบกันเพราะทางคมนาคมก็ลำบาก ทุกวันนี้รู้สึกว่า เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ผู้มีกำลังปัญญามีศรัทธา ชักชวนญาติพี่น้อง ขึ้นมาภาคอีสานนี้ซึ่งเขาถือว่าภาคอีสานนี้เป็นสถานที่แห้งแล้ง เป็นต้น แต่ว่าในเวลานี้ก็พอจะอยู่ได้แต่มั้ง บางคนชาวกรุงเทพมาไม่อยากกลับบ้านก็มี มันเป็นบางแห่ง อย่างนี้แหละที่เรียกว่าเขาเล่าว่ามันเป็นอย่างนั้นว่ามันเป็นอย่างนี้ ถ้าเราได้ยินเดี๋ยวเราก็เชื่อซะว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆอันนั้นมันก็ไม่ใช่เป็นของแน่นอน ถ้าเราได้เดินมาทัศนาจรทัศนศึกษาด้วยตนเองอย่างนี้แล้ว เป็นต้นก็จะรู้จักว่าสถานที่นี้หรือภาคอีสานนี้มันเป็นอย่างไร นั่นปัญหาที่จะสงสัยใน อันนี้มันก็หมดไปแล้วเพราะเรา มาเห็นเองตัวเองธรรมะนี้ก็เหมือนกันฉันนั้น คนพูดก็ดีท่านอาจารย์เล่าให้ฟังเทศให้ฟังก็ดี เป็นต้นแต่ก็เข้าใจแต่ยังไม่ถึง เข้าไม่ถึง เข้าไปอยู่แต่ยังไม่ถึง อันนี้ก็เหมือนกันฉันนั้น ถ้าเราฟังธรรมเอง โดยการที่คนคนอื่นเล่าให้ฟังให้โอวาทอย่างปัจจุบันในเดี๋ยวนี้เป็นต้น ก็เข้าใจเหมือนกัน แต่ว่ามันเข้าใจไม่ถึง มันเข้าใจไม่ถึงเข้าไปเฉยๆแต่ว่ามันไม่ถึง ถ้าเราเอาไปพิจารณาปฏิบัติ ตามความรู้ความเห็นของเราที่ได้จำมานั้นก็เรียกมีปัญญาเกิดขึ้น สุตตมยปัญญา ปัญญาเกิดจากการฟัง อันนี้เป็นหลักอันหนึ่ง ฟังแล้วไปคิดพินิจพิจารณาขยายออกให้มันกว้าง แต่รวมเข้าให้มันน้อยแล้วขยายออกให้มันใหญ่ อย่างนี้เป็นต้นเรียกว่าเราเอาไปคิดมันก็เกิดปัญญาขึ้นแขนงหนึ่ง เป็นสุตตมยปัญญาจินตมยปัญญาอันนี้เป็นโลกีวิสัย โลกุตระปัญญานั้น คือปัญญาเกิดจากการปฏิบัติ เกิดจากการรู้เองเกิดจากการเห็นเอง อย่างญาติโยมมาถึงวัดป่าพงวันนี้ ก่อนก่อนก็ได้ยินเหมือนกันเขาเล่าให้ฟัง ก็รู้จักอยู่แต่มันรู้ไม่ถึง วันนี้ได้มาด้วยตนเองถึงวัดป่าพงได้ฟังโอวาทที่อาตมาให้โอวาทนี้ เรียกว่ามารู้เห็นเองที่วัดเรียกมารู้ตัวอาตมาที่วัดนี้ได้ฟังธรรมะด้วยตนเอง ปัญหา ที่จะเกิดขึ้นว่าวัดป่าพงนั้นไกลเท่าไรเป็นอย่างไร ท่านอาจารย์เป็นยังไงรูปร่างสันฐานวรรณะกันเป็นยังไง ปัญหาเหล่านี้คงจะหมดละวันนี้กับญาติโยมทั้งหลายซึ่งได้มาเห็นในตนเอง อันใดอันนั้นก็เหมือนกันฉันนั้น ไอ้ธรรมะซึ่งเป็นของ พระผู้มีพระภาคท่านประกาศไว้นั้นเรียกว่ามันเป็นธรรมะอันนี้ก็เหมือนกัน ถ้าเราฟังธรรมะ แล้วก็รู้ธรรมะแล้วก็ปฏิบัติธรรมะ แล้วก็เห็นธรรมะ เพียงเท่านี้ยังไม่พอ รู้ธรรมเห็นธรรมยังไม่พอ จะปฏิบัติต่อไปอีกว่าจนตัวเรามันเป็นธรรม ให้จิตใจเรามันเป็นธรรม รู้ธรรมก็ไม่เอาเห็นธรรมก็ไม่เอาปฏิบัติธรรมก็ไม่เอา เป็นต้นจะต้องเห็นธรรม จะต้องเป็นธรรม พูดก็เป็นธรรมการนึกคิดเป็นธรรมอะไรมันเป็นธรรมไปทั้งนั้น ถ้าหากว่าเราเป็นเช่นนั้นปัญหา ที่เราจะทัศนาจรไอ้ข้างนอกนั้นมันก็หมดไป แต่ว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านี้มันเกิดแก่การรู้การเห็นการเป็นการเดินมาทัศนาจรเห็นนั่นแหละ อันนี้เป็นตัวอย่าง ฉะนั้นการ ปฏิบัตินี้จึงเป็นของที่สำคัญ มันก็เปรียบกันกับที่ว่า เราไหว้พระพุทธไหว้พระธรรมพระสงฆ์ก็เพราะเรานับถือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ แต่ความเป็นจริงเราก็ไหว้ไปอย่างนั้นก็มี ว่าพระพุทธมันเป็นยังไงเราก็ไม่รู้จักได้ยินข่าวว่าพระพุทธนั้นท่านดีท่านเลิศประเสริฐก็กราบท่าน พระธรรมนั่นท่านดีเลิศประเสริฐก็กราบท่าน พระสงฆ์นั่นท่านประพฤติปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเรื่องไหนก็กราบอย่างนี้ แต่ไม่รู้ว่าพระพุทธเจ้าเป็นยังไง พระธรรมนั่นเป็นอย่างไรพระสงฆ์นั่นเป็นยังไงหารู้ไหม เพราะยังไม่เข้าใจเพราะขาดการปฏิบัตินั่นเอง เดี๋ยวเราจะคิดไปว่า สมัยนี้ ถ้าเราเกิดพร้อมพระพุทธเจ้านั้นเราก็จะเห็นธรรมะง่ายขึ้น บัดนี้ท่านนิพพานไปแล้วนานเสีย มันสายไปแล้ว เราจึงเกิดมา พบ แต่คำสอนของท่าน ถ้าหากว่าพระพุทธองค์ยังอยู่ฉันก็จะบวชเหมือนกันเนี่ย ใครก็จะบวชเหมือนกันแหละ เปล่าไม่เป็นเช่นนั้น พระพุทธเจ้าท่านยังไม่นิพพานพระพุทธเจ้าท่านยังไม่ตายพระพุทธเจ้ายังมีอยู่ และทรงพระกรุณาที่จะพยายามโปรดสัตว์ทั้งหลายอยู่ทุกเวลาแต่เราไม่ค่อยจะรู้เรื่องกัน เป็นต้นเพราะอะไร เพราะเราไม่เข้าใจในธรรมะ ธรรมะคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้านี้แหละที่มันมีอยู่ธรรมะนี้เป็นของมีอยู่ตั้งแต่ไหนแต่ไรมา พระพุทธเจ้าจะรู้ก็มีอยู่ พระพุทธเจ้าไม่รู้อันนี้ก็มีอยู่ พระพุทธเจ้าจะเกิดอันนี้ก็มีจะไม่เกิดก็มีอยู่ส่วนนี้เรียกว่าธรรมะ ธรรมส่วนนี้ที่จะทำพระพุทธเจ้าคือสีธาตุราชกุมารให้เป็นพระพุทธเจ้า เพราะพระธรรมอันนี้ไม่ขาดไปจากโลกดีทีเดียว อันนี้คือสัจธรรมคือความจริงมันเป็นธรรมชาติเป็นของประจำโลกอยู่อย่างนี้ ไม่ได้ไปที่ไหน แม้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเราท่านมีบุญญาบารมีมากมีปัญญามาก จึงมาค้นพบของเก่านี่เองเรียกว่าธรรมเก่าของเก่าคือความจริงนี่มันมีอยู่ ท่านก็เข้าใจในสภาวะธรรมทั้งหลายเหล่านั้น เอาไปประพฤติปฏิบัติเป็นต้นก็รู้แจ้งแทงตลอดสิ่งทั้งหลายทั้งปวงเป็นสัจธรรมอยู่ในใจของท่าน นั่นเองธรรมทั้งหลายเหล่านี้แหละทำพระพุทธเจ้าให้เป็นพระพุทธเจ้า หรือทำสีธาตุราชกุมารให้เป็นพระพุทธเจ้า สีธาตุราชกุมารแต่ก่อนก็เหมือนเราทุกคนที่นั่งอยู่นี่แหละ เป็นธรรมดาหรือเป็นธรรมชาติอย่างนี้ แต่ว่าพวกเรานี่ปัญญามันน้อยบุญวาสนาบารมีมันน้อย ไม่เหมือนท่าน ท่านจึงบรรลุธรรมะสิ่งทั้งหลายเหล่านี้เป็นต้น จึงได้ชื่อว่าท่านตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า คือตรัสรู้ธรรมะอันแท้จริงนี่เองไม่ตรัสรู้อย่างอื่นไอ้ความเป็นจริงตาหูจมูกลิ้นกายของท่านก็ยังอยู่อย่างเก่านั่นแหละ ยังอยู่อย่างเก่า ตาเห็นรูปหูฟังเสียงก็เห็นอยู่อย่างเก่านั่นแหละ อันไหนสวยไม่สวยอันไหนงามไม่งามดีไม่ดีก็รู้สึกอยู่อย่างเก่าแต่ว่าอันนี้มันเป็นโลกีวิสัยเป็นต้น ท่านเกิด สองครั้งพระพุทธเจ้าของเรารูปกายของท่านเกิด เกิดมาครั้งเดียว คือกำเนิดเกิดในครั้งเดียว นามกายของท่านนั้นเกิดครั้งที่สอง สองครั้งครั้งที่สองก็ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า คือมันเปลี่ยนด้านจิตใจมันเปลี่ยนไปหมดทุกอย่าง นามกายอันหยาบนั่นก็หายไปหมดเป็นต้น คือความไม่บริสุทธิ์ทั้งหลายนั่นหายไปจากจิตใจของท่าน ก็เรียกว่าท่านตายไป ท่านตายไป ที่เกิดมาแล้วก็ตายไป ในนามกายที่บริสุทธิ์ผุดพองอันเกิดมาจากวิชาหรือจรณะทั้งหลายนี้ เป็นต้นเป็นนามกาย ที่เกิดขึ้นครั้งที่สอง ดังนั้นจะเปรียบว่าพระพุทธเจ้าเกิดสองครั้งก็ได้ เกิดด้วยรูปกายครั้งหนึ่งนามกายครั้งหนึ่ง เกิดนามที่บริสุทธิ์ผุดพองนี่เป็นพระพุทธเจ้านี่ก็เพราะอะไร ท่านก็อาศัยทัศนาจรเหมือนพวกเรานี่เอง เหมือนกันกับพวกเราชื่อทัศนาจรเหมือนกัน ทัศนศึกษาก็เหมือนกัน แต่ว่าความรู้ความเห็นอาจจะเป็นคนละอย่างกับพวกเรา พวกเราอาจจะไปดูต้นไม้อาจจะไปดูแผ่นดินอาจจะไปดูต้นหญ้าเดี๋ยวก็เพลินไปอย่างนั้นก็ได้ ฉันจะไปที่นั่นที่นั่นสนุกดีที่นั่นไม่สนุกดีคงจะเป็นอย่างนั้นก็ได้แต่ก็ยังดีกว่าคนที่ยังไม่ได้มามันเห็นอย่างนั้น นี่ทัศนาจรตามธรรมชาติพระพุทธเจ้าของเราท่านทัศนาจร ด้วยปัญญาญาณของท่านรู้ สรรพสัตว์ทั้งหลายที่เกิดมาเป็นเพื่อนแก่เก็บตายกันทั้งโลกเนี่ยท่านก็เห็นชัด อดีตท่านก็เห็นชัดปัจจุบันท่านก็เห็นชัดอนาคตท่านก็เห็นชัด เห็นชัดว่าโลกเนี่ยมันก็ไม่มีอะไร มีแต่เรื่องมันเป็นอย่างเนี้ย เรื่องมันเป็นอยู่อย่างนี้ ไม่ใช่อย่างอื่น มันจะดีมันจะชั่วมันก็เป็นอย่างนี้เองของมัน เกิดขึ้นเดียวเบื้องต้นกลางมันก็แปรไป แปรไปในท่ามกลางผลที่สุดมันก็เสื่อมไป ถ้าอย่างนั้นให้รู้จักว่าคุณประโยชน์ของความดีและความชั่วทั้งหลาย ก็เหมือนกันกับที่โบสถ์วัดประพงวันเนี้ยที่มาดูวันเนี้ย อาตมาก็นั่งดูคอยสังเกตดูเอ๊ะบางคนแม่มันสวยเหลือเกิน บางคนก็แม่ไม่สวยหรอกมันแปลกไม่เหมือนโบสถ์ มันก็ไม่เป็นอะไรนะ นี่ไอ้คนที่ว่าโบสถ์สวยกับคนที่ว่าโบสถ์ไม่สวยก็มีราคาเท่ากัน คนที่ว่าสวยแล้วก็ว่าสักคำสองคำแล้วก็กลับบ้านเขาหรอก ไอ้คนที่ว่าไม่สวยสักคำสองคำเขาก็กลับบ้านครับ เขาไม่ได้มายืนทวงอยู่ตรงนี้กับทั้งปีกับทั้งชาติหรอก อย่างนั้นคนที่ว่าสวยแล้วก็หนีไป คนที่ว่าไม่สวยเขาก็หนีไปโบสถ์ยังอยู่อย่างเก่านะ ตัวเราท่านทั้งหลายนี่ก็เหมือนกันฉะนั้น อย่าลืมทัศนาจรหรือทัศนศึกษาด้วยตัวเอง เดินไปโน่นข้างล่างมันถึงปลายเท้าข้างบนมันถึงศีรษะ ทัศนาจรดูอยู่บนศีรษะไปหาปลายเท้า พิจารณาตั้งแต่ปลายเท้ามาบนศีรษะนี้มันมีอะไรบ้าง นี่เขาเรียกว่ากายมันมีเท่านี้ คนจะเป็นยังไงก็มีเท่านี้ข้างบนก็ศีรษะข้างล่างก็ปลายเท้าหมดแค่นี้ พระพุทธเจ้าท่านสอนอยู่ว่านี่อะไรคือกาย ให้รู้กายของเราส่วนนี้ว่ามันเป็นเสียอย่างนี้ มันมีผิวพรรณวรรณะผ่องใสไม่สะอาดสะอาดสม่ำเสมอกันทั้งนั้นเป็นอย่างนี้ แต่นี่เราก็เห็นกายข้างนอกไอ้คนนั้นสวยไอ้คนนี้ไม่สวยไอ้คนนั้นสูงคนนี้ต่ำเป็นธรรมดา แต่ยังไม่เข้าถึงกายถ้าเราทัศนาจรเป็นทัศนศึกษาในกายของเราเนี่ยไอ้ของที่กายในกายเรามีอะไรบ้าง ที่พระพุทธเจ้าตรัสสอนว่าให้พิจารณากาย เมื่อเห็นกายแล้วไปพิจารณากายในกายอีกมันจะเป็นยังไงทำไมถึงเป็นอย่างนั้นคือให้มันแยกภายกลับไปอีกว่าเราร่าดูร่างกายแล้วก็ผิวเผินเท่านั้นแหละไอ้คนนั่นสวยไอ้คนนั่นไม่สวย อย่างนี้เป็นต้นมีความรู้สึกเกิดขึ้นมา อันนี้กายข้างนอกทัศนศึกษาให้พิจารณากายในกายนั้นมันเป็นยังไง กายในกายของคนทุกคนไม่มีอะไรจะแปลกกันสักนิดหนึ่งนะ ไม่มีอะไรจะแปลกกันสักนิดหนึ่ง พูดง่ายๆการทานอาหารตอนเช้าวันนี้หรือตอนเย็นวันนี้ก็เหมือนกันมีแต่ของที่ดีทั้งนั้นนะมันแปลกกันนะแล้วก็เข้าใจว่าของมันดีนะแต่ที่มันเข้าไปมันเป็นของดีนะ มีราคามากต่ำสูงกว่ากันทั้งนั้นเนี่ย เมื่อเข้าไปในท้องแล้วเอาออกมาที่มีราคาเท่ากันแต่นั้นนะไม่ได้แปลกอะไรกันเลยอันนี้ของฉันราคามากอันนี้ของฉันมีราคาไม่มีใครแย่งกันเลย เป็นต้นแต่เมื่อจะเข้าไปไอ้จานนี้เท่านั้นจานนั้นเท่านี้จานนี้เท่านั้นแย่งซื้อแย่งขายแย่งกินกันแต่มันออกมาแล้วมันมีราคาเท่าๆกันนะ เคยเห็นไหมนี่ล่ะถ้าเราทัศนศึกษาไอ้ภายกายในกายมันจะรู้เป็นอย่างนี้ เมื่อเห็นเช่นนี้เราก็รึกเข้าไปอีกว่าไอ้คนเรานี่มันก็ไม่แปลกกันนะ จะไม่ควรยึดมั่นก็ไม่ควรถือมั่นนะ นี่ก็ต้องเป็นอย่างนี้พระพุทธเจ้าตรัสจึงบอกว่าไอ้การเกิดแก่เจ็บตายลักษณะนี่มันเสมอเสมอกันทั้งนั้น ท่านจึงให้โอวาทพวกเราท่านทั้งหลายว่าเหมือนญาติพี่น้องอันเดียวกัน เรามาด้วยกันไปด้วยกันอยู่ด้วยกันนี้เป็นญาติ ญาติคือความเกิดญาติคือความแก่ ญาติคือความเจ็บญาติคือความตาย อันนี้ท่านเรียกว่าเป็นญาติกันทั้งนั้นเนี่ย นี่มันญาติกันมันเหมือนกันอย่างนี้ บางคนที่ไม่รู้สึกก็เลยไม่เหมือนกันไอ้คนนั้นมันเป็นอย่างนี้ไอ้คนนี้มันเป็นอย่างนั้น พระพุทธเจ้าท่านจับมารวมยอดเลยว่ามันเหมือนกัน เกิดมาก็เหมือนกัน แก่มาก็เหมือนกัน เจ็บมาก็เหมือนกัน ตายก็เหมือนกันไม่มีอะไรจะไม่เหมือนเลย มันเหมือนกันทั้งนั้น มิฉะนั้นพวกเราถ้ามองดูกายแล้วก็ให้มองดูกายในกาย ว่ามันมีอะไรบ้างมันเหมือนกันที่ตรงไหน มันแปลกกันที่ตรงไหน ถ้าเราเห็นธรรมะอย่างนี้สม่ำเสมอแล้วเป็นต้นนะราคะโทสะโมหะมันก็เพลาลงไปมันเหมือนกันมนุษย์เหมือนกันทั้งนั้นไม่ใช่ว่ามันไม่เหมือนกันฉะนั้นท่านจึงจัดเป็นญาติ ญาติคือความเกิดเกิดก็เหมือนกันแก่มาญาติคือความแก่มันก็เหมือนกันญาติคือความเจ็บมันก็เจ็บเหมือนกันญาติคือความตายทุกคนมันก็ต้องตายเหมือนกันอย่างนี้ มิฉะนั้นเราไปคิดแยกซะ เราไปคิดแยกซะ เพราะเราไม่รู้จักความเป็นจริง เพราะอะไร เราไปทัศนาจร นะก็ไปดูแล้วก็เที่ยวไปดู เฉยๆไม่ใช่ทัศนศึกษา ถ้าทัศนศึกษาแล้วก็ปนกันไปด้วยกับทัศนาจร ทัศนาจรกับทัศนะเป็นการดูแลจาระการเที่ยวไป ไม่ต้องทิ้งมัน เมื่อเราเดินไปเราเห็นเราต้องพิจารณาเรื่อยๆไปทัศนศึกษา อันนี้ที่บ้านเรามีไหมอันนี้ที่เมืองเรามีไหม ไอ้คำพูดเช่นนี้เราเคยได้ยินบ่อยไหมหรือเพิ่งได้ยินวันนี้อย่างนี้เป็นต้น เราควรจะพิจารณาอย่างทัศนศึกษาก็มาจากกรุงเทพอย่างนี้ก็ไปหาอาจารย์ฟั่นบ้างก็ไปโน่นไปนี่บ้างเนี่ย ทัศนโลกนอกๆนะ ทีนี้มาถึงวัดประพงนี่ก็ทัศนามาเรื่อยละ แต่นี่ไปมาถึงนี่อาตมาทัศนศึกษาให้เที่ยวดูในกายของเราให้รู้จักกายของเรา ให้รู้จักกายให้รู้จักของอยู่ในกายของเราว่ามันมีอะไรไหม ให้เรารู้จักเช่นนี้เมื่อเราเห็นเช่นนี้เราจะรู้ธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรา เมื่อรู้ธรรมะเราจะปฏิบัติธรรมะ เมื่อปฏิบัติธรรมะเราจะเห็นธรรมะว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงเป็นญาติจริง ญาติความเกิดจริงญาติความแก่จริงญาติความเจ็บญาติความตายมันจริงๆอย่างนั้น ที่นี่เมื่อเราเห็นชั้นนั้นเนี่ยเป็นต้นเราก็พยายามปฏิบัติธรรมะให้เป็นธรรม ให้เป็นธรรมให้เราเหมือนกับเขาให้เขาเหมือนกับเราเหมือนกันทั้งนั้น เห็นพ่อคนอื่นเขาก็เรียกว่าพ่อเรา เห็นแม่คนอื่นเขาก็เรียกว่าแม่เราเห็นของเขาก็เรียกว่าของเราของด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นเหมือนกันเท่านั้นแหละถ้าเห็นเป็นอันเดียวกันเช่นนี้เราก็รู้จักธรรมะเราก็เป็นธรรม เป็นเอโกธัมโมธรรมมีอันเดียวเท่านี้ คนก็คือมีคนคนเดียวเท่านี้ไม่มีคนหลายคน ธรรมะก็คือมีธรรมอันเดียวเท่านี้ไม่มีธรรมหลายอย่างเช่นนี้ไอ้ความเห็นของมนุษย์ทั้งหลายมันมารวมกันเช่นนี้แล้วเป็นต้นมันก็สามัคคีกันสามัคคีความรักสามัคคีความเมตตาอารีซึ่งกันและกัน ความสามัคคีอันนี้มันพร้อมกันแล้วเป็นต้นมันก็ยกอะไรขึ้นมา ยกคุณงามความดีขึ้นมาสู่ใจมนุษย์ได้ทั้งนั้นแหละเหมือนเราไปยกท่อนไม้อะไรเป็นต้นเรามีคนถึง20-30 คนนะถ้าไม่สามัคคีกันมันยกขึ้นไม่ได้แล้ว ถ้าพร้อมกันสามัคคีกันมันยกขึ้นประเดี๋ยวเดียวได้แต่นั้นไอ้ของหนักมันก็เบาของยาวมันก็สั้นเป็นต้นของยากมันก็ง่ายขึ้นอันนี้ก็เหมือนกันฉันนั้น เพราะพวกเราทั้งหลายเมื่อเห็นว่าเรามันเป็นเช่นนี้แล้วตั้งใจเป็นผู้ประพฤติปฏิบัติแล้วถ้าเราเป็นทัศนศึกษาเราจะอยู่อย่างนี้ เมื่อเรารู้จักกันอย่างนี้แหละที่ไหนอยู่ที่ไหนก็สบายไม่มีอะไรเป็นพิษไม่มีอะไรเป็นภัย เพราะอะไรเพราะเปลี่ยนความเห็นเท่านั้นแหละไอ้ความเห็นนี่เป็นสัมมามรรคมิตเป็นมิจฉามรรค ไอ้ความเห็นผิดนี่เป็นมิจฉาซึ่งเกิดขึ้นมาภายในจิตของเรานี่เอง ไอ้โทษทั้งหลายทั้งปวงที่มันจะมีมากเกิดขึ้นมานั้น จะเป็นโทษอย่างร้ายแรงกว่ามิจฉาทิฏฐิแล้วไม่มี ไอ้ความเห็นผิดพาให้คนต่ำช้าเลวทราม พาให้คนประพฤติไม่ดีไม่งามตลอดประเทศชาติจะร่มจมไปก็เพราะความเห็นผิดนี่เอง พระพุทธเจ้าท่านจึงไอ้ความเห็นผิดนี่คือเทวทัต ท่านมองหาไอ้ความดีของเทวทัตมันแม้แต่น้อยนะ ปลายเส้นขนจมารีก็ยังไม่ได้เลยความบริสุทธิ์นั่น ท่านเรียกว่าไอ้ความผิดนั่นแหละเป็นต้นเป็นมิจฉาทิฏฐิ ถ้ามิจฉาทิฏฐิเกิดขึ้นมาแล้วความทุกข์ยากความลำบากความร้อนรนกระวนกระวายทุกประการมันพร้อมกันเกิดขึ้นมาเลยท่านจึงว่ามันเลวที่สุดมันผิดที่สุดเพราะความเห็นผิด เป็นมิจฉามากเป็นต้นอันนี้ส่วนหนึ่งเป็นส่วนที่เราไม่ควรจะศึกษาหรือแม้เราศึกษารู้แต่ก็ทิ้งมันไปนี่เรียกว่าละ ไปปฏิบัติละ สัมมาทิฏฐินี่คือความสามัคคีความเห็นชอบเห็นว่ามนุษย์เราทั้งหลายมันเหมือนกัน เป็นคนแก่คนเจ็บคนตายเหมือนกันใครๆก็เหมือนกันทั้งนั้นเนี่ยมีเกิดเบื้องต้นก็มีแปรทำกลาง มีแปรทำกลางที่สุดมันก็มีดับไป เป็นอย่างนี้ทุกๆท่านทุกๆคน ถ้าเราเห็นเช่นนี้มันก็เรียกว่าคนนั้นก็เหมือนกันเท่านั้นแหละอยู่ไปเท่านั้นเหมือนกันเท่านั้นไม่แปลกอะไรกัน ถ้าไม่แปลกกันมันก็เข้าชิดกันเข้าใกล้กันเป็นญาติกันเป็นมิตรกันคือเป็นคนคนเดียวกันเท่านั้น ฉะนั้นเมื่อความเห็นเราเป็นที่นี่เรียกว่าเราก็เป็นธรรม ไปที่ไหนก็เป็นธรรมนั่งอยู่ก็เป็นธรรมเดินไปก็เป็นธรรมตามองเห็นก็เป็นธรรมหูฟังเสียงก็เป็นธรรมจมูกดมกลิ่นก็เป็นธรรมลิ้นลิ้มรสก็เป็นธรรมมันเป็นสายอย่างนี้เมื่อเราเห็นเช่นนี้เรียกว่าเราก็ไปชาเห็นธรรมะเมื่อเห็นธรรมะเราก็เห็นพระพุทธเจ้าเราใกล้พระพุทธเจ้าถ้าเราใกล้ธรรมะเราก็ใกล้พระพุทธเจ้าถ้าเราเห็นธรรมะเราก็เห็นพระพุทธเจ้าทำไมก็พระพุทธเจ้าก็คือธรรมะนั่นแหละพูดเรื่องจริงๆล่ะคือธรรมะ ธรรมะก็เหมือนพระพุทธเจ้านั่นเอง สีธาตุราชกุมารแต่ยังท่านไม่บรรลุธรรมะคือคำสอนอันนี้ท่านก็เป็นคนธรรมดา ถ้าท่านเห็นธรรมะอันนี้ท่านก็เป็นพระพุทธเจ้าก็แสดงว่าบ่อเกิดของพระพุทธเจ้าคือธรรมะ ถ้าเรารู้จักธรรมะเป็นต้นก็รู้จักพระพุทธเจ้าเราเข้าไปใกล้ธรรมะแล้วก็ใกล้พระพุทธเจ้า ถ้าเราเห็นธรรมะเราก็เห็นพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้ายังอยู่ไม่ใช่ว่าท่านหนีไปแล้วท่านยังอยู่ทุกวันนี้ท่านก็ยังคอยจะโปรดสัตว์ทั้งหลายผู้ที่มีความเข้าใจประพฤติปฏิบัติตามเป็นต้นเพราะว่าสิ่งที่ผิดมันมีอยู่แล้วสิ่งที่ถูกมีอยู่แล้วเป็นต้น ถ้าทำผิดมันก็ผิดถ้าทำถูกมันก็ถูกเป็นเช่นนั้นเพราะความจริงมันมีอยู่นี่คือสัจธรรม สัจธรรมนี้ทำคนให้เป็นพระพุทธเจ้าสัจธรรมนี้ทำมนุษย์ให้เป็นมนุษย์ มนุษย์ให้เป็นเทวดาทำให้เทวดาให้เป็นพระ เป็นต้นก็เพราะสัจธรรมนี้มิฉะนั้นกำเนิดที่จะเกิดมาเป็นพระพุทธเจ้า พระบรมครูเราเกิดมาจากธรรมะเพราะท่านบรรลุซึ่งธรรมะเห็นธรรมะแล้วท่านก็เป็นธรรมะนี่ก็เพราะท่านเป็นผู้ทัศนาจร ทัศนาจรไม่ใช่ดูไปเฉยๆไม่ใช่เดินเที่ยวเฉยๆแต่มีทัศนศึกษาก็ดูไปด้วยศึกษาว่าอันนี้มันเป็นยังไงอันนั้นมันเป็นยังไงรู้จักสิ่งทั้งหลายเหล่านั้น ก็มารวามเห็นว่าเรื่องทั้งหมดนี่มันก็เรื่องอนิจจังนั่นเองแหละ เรื่องทุกขังเรื่องอนัตตาไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ใช่เราแต่เขาทั้งนั้นแหละเมื่อท่านเห็นชัดลงไปแล้วเป็นต้นท่านก็เห็นอนิจจัง เห็นอนิจจังคือของไม่เที่ยงท่านเห็นของไม่เที่ยงก็คือท่านเห็นของเที่ยงนั่นเองเห็นของไม่จริงจังก็คือท่านเห็นของจริงจังนั่นเองเพราะปัญญาของท่านฉะนั้นวันนี้ที่มาพบกับญาติโยมชาวพระนครที่มาทัศนาจร มาทัศนศึกษาให้มันปะปนกันไปเรื่อยๆไป มาเที่ยวนี้ให้มันได้อะไรไปในใจของเราสิ ถ้ามาหลายหนแล้วนะให้ได้อะไรส่วนใดส่วนหนึ่งไปในใจของเจ้าของให้เป็นที่มั่นให้เป็นที่พอใจ ของพวกเราว่าไม่ต้องขาดทุนเมื่อเรามาวันนี้นะออกจากสถานที่บ้านเกิดเมืองนอนเรามานะหลายชั่วโมงเหมือนกันทิ้งสละการงานบ้านช่องมาแล้วหาโอกาสมาฟังธรรมะและมาทัศนาจรและทัศนศึกษาให้มันเกิดบุญให้มันเกิดกุศลให้มันเกิดประโยชน์อย่างนี้เป็นต้นขาก็เป๋แขนก็เป็นง่อยเรียกว่าคนไม่สมบูรณ์นะในบริษัททั้งหลายไม่สมบูรณ์ก็คือเข้าใจผิด นะ เข้าใจผิดแต่ไปทัศนะดูเฉยๆเดี๋ยวกลับไปบ้านไม่มีอะไรไปฝากลูกฝากหลาน ฝากพ่อฝากแม่ฝากตัวเขาเองก็ยังไม่มีเลยนี่จะทำไงฉะนั้นออกไปที่นี่ให้เป็นทัศนศึกษาให้รู้สิ่งที่ควรรู้ให้เห็นสิ่งที่ควรเห็นให้ประพฤติปฏิบัติไปอย่างนี้เห็นไปทีละน้อยทีละเพิ่มเข้ามันก็มากไปเองเดี๋ยวเป็นต้น เปลี่ยนความเห็นผิดให้มันถูกเข้าเปลี่ยนความเห็นให้มันถูกเมื่อมันถูกเข้ามันก็หมดผิดหมดผิดมันก็สมบูรณ์ทำตัวเราให้สมบูรณ์เป็นพุทธบริษัทที่สมบูรณ์ด้วยเนี่ยฉะนั้นวันนี้ขอยุติการ แสดงธรรมะแก่ญาติโยมทั้งหลาย ผลที่สุดท้ายนี้ขอให้โยมทั้งหลาย ทำจิตให้เป็นโอปนายกธรรมน้อมธรรมะอันนี้ไว้ในใจ น้อมใจเข้าไปหาธรรมะ อย่าน้อมธรรมะเข้ามาใส่ใจนะ อย่าน้อมอาจารย์ไปหาเด็กนะ อาจารย์โรงเรียนเนี่ยไปหาเด็กนะให้เด็กไปโรงเรียน อย่าไปน้อมโรงเรียนมาหาเด็กนะมันจะขี้เกียจนะอันนี้คือให้น้อมเราไปหาธรรมะอย่าน้อมธรรมะเข้ามาหาเรา เราเป็นลูกศิษย์ก็ต้องไปหาครูอย่าน้อมครูมาหาเรา ถ้าเราน้อมธรรมะมาหาเรามันก็ไม่ค่อยดีเราจะน้อมเราก็ไปหาธรรมะ เช่นนั้นจึงเป็นคารโวจะนิวาโตจะสันตุติจกตัญญูตา เป็นผู้ไม่ลืมกตัญญูกตเวทีของบุคคลที่มีคุณ นี่เป็นต้นในฉะนั้นวันนี้ขอด้วยอำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย จงปกปักรักษาพวกท่านทั้งหลาย เดินทางไปให้สะดวกอย่ามีอุปสรรคขัดข้องในระหว่างกลางทางออกจากนี้ให้ถึงจุดที่ประสงค์พ้นสิทธิสุดท้ายจนถึงบ้านถึงช่องด้วยความสวัสดี ด้วยอำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยอย่างล้นพ้นอันนี้ขอความสุขความเจริญแก่ จงมีแก่พุทธบริษัททั้งหลาย ทุกๆคนเทอญ